สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับ ความสัมพันธ์นะคะที่มีการลดสถานะกันนะคะ คือเรามีการคุยกันตกลงกันว่าเราลดสถานะหรือว่าในความรู้สึกของเราก็ได้นะว่ามันเหมือนมันมีการลดสถานะเกิดขึ้นนะคะ สมมุตินะจากสามีภรรยาลดเหลือแค่แฟน จากแฟนลดเหลือเพื่อนกัน จากเพื่อนกันลดเหลือเพื่อนร่วมงาน จากเพื่อนร่วมงานลดเหลือแค่คนรู้จัก จากคนรู้จัก ลดเหลือไม่รู้จักกัน อย่าง <laughs> นี้ก็ได้คือมันมีการลดนะคะเนาะเอาล่ะนะคะแต่ว่ามันก็เป็น random มาเนาะสำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะจะดีที่สุดนะคะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเมื่อผ่านเข้ามาดูแล้วคลิปนี้ใช่ของคุณนะคะ จะไปเช็คจากพลังงานหลักกันก่อนนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ลดสถานะธาตุลมขอพลังงานหลักของคุณกับเขา ลดสถานะธาตุลมพลังงานหลัก Six of Pentacles นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มีการดูแลกัน นะคะค้าขายด้วยกันแบ่งปันผลกำไรผลประโยชน์นะคะหรือว่า มีการดูแลการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะคะมีการเปย์นะคะ มีการดูแลช่วยเหลือ เกื้อกูลกันนะคะ แต่มันก็อาจจะแบบ มีความไม่เท่าเทียมกันก็ได้นะ มันเป็นการให้และรับที่มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ก็เป็นไปได้ The Chariot นะคะมีไพ่ชาวกรกฎนะคะ แล้วดูมีความแตกต่างกันด้วยเนาะนะคะอาจจะเป็นเรื่องของอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แตกต่างกันเนาะ อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแลกันก็จริงเปกันเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำหรือว่าเกื้อกูลกันก็จริงแต่ว่ามันก็ไปกันยากอยู่นะคะมันมีความ ต้องพยายามนะคะต้องมานะบากบั่นในความสัมพันธ์นะคะ มีความต่างกันนะคะ Eight of Swords นะคะแล้วก็ข้อจำกัดก็เยอะด้วยนะคะ เป็นข้อจำกัดของความสัมพันธ์นี้นะคะในเรื่องของความแตกต่างกันก็ได้หรือว่าข้อจำกัดเรื่องระยะทางนะคะที่ต้องเดินทางโยกย้าย มาไปอยู่ด้วยกันหรือว่าเดินทางไกลๆเพื่อมาหากันอะไรเงี้ยมันอาจจะยากหรือเปล่านะคะเนาะก็เลยเกิดเป็นข้อจำกัดเรื่องความแตกต่างหรือเรื่องระยะทางเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามันไปต่อกันยากเพราะว่ามันมีการให้และรับที่มันไม่ค่อยจะเท่าเทียมกันนะคะQueen of Wands นะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะแต่ก็ดูมีความรู้สึกที่ค่อนข้างมีแรงดึงดูดต่อกันพอสมควรนะคะแม้ว่าจะแตกต่างกันแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะยากเงื่อนไขเยอะ แต่ก็รู้สึก ดึงดูดกันนะคะรู้สึกมีแรงดึงดูด ซึ่งกันและกันค่อนข้างมาก นะคะ แล้วก็บางคนพวกคุณก็ร่วมงานกันนะคะมีเรื่องการงานการเรียนอะไรร่วมกันก็ได้นะคะหรือว่าการค้าขายอย่างที่อมบอกไปเนาะ Judgment นะคะมีไพ่ชาวพิจิกนะคะ บางความสัมพันธ์เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่มีการบล็อกปิดกั้นนะ มีการบล็อกปิดกั้นหรือว่าปิดใจ ไม่สนใจกันแล้วอะไรเงี้ยนะคะ บล็อกปิดกั้นปิดใจไม่สนใจกันแล้ว นะคะเอาเวลาไปทำงานเอาเวลาไปเรียนไม่สนใจกันแล้ว อีกนัยยะหนึ่งนะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคนเก่าที่เข้ามามีอิทธิพลของในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามา มีอิทธิพลนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เนี่ยมันก็โดดเด่นความสัมพันธ์บล็อกปิดกั้นเหมือนกันนะบล็อกปิดกั้นปิดใจ คุยกันน้อยนะคะแต่ออมมองเห็นว่าเป็นไปได้ว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังอยากสู้เพื่อที่จะมีไว้นะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ดูทรงอาจจะยังอยากสู้เพื่อที่จะมีไว้ ยิ่งไม่สนใจยิ่งอยากพยายามยิ่งเชิดเชิดเลิศเลิศเมินเมินก็ยิ่งอยากสู้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะในบางเคสอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อที่จะยังรักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นการ สู้เพื่อที่จะรักษาไว้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ก็เพราะว่าทำมาค้าขายด้วยกันก็เพราะว่ามีผลประโยชน์ด้วยกัน มันก็เลยทำให้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังต้องเขาเรียกว่าอะไรยังต้องดึงดูดกันไว้นะคะด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ก็ได้นะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นการสู้เพื่อที่จะรักษาไว้อะไรเงี้ยนะคะเอาละอันนี้คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะชาวธาตุลมเนาะ นะคะ ลดสถานะธาตุลมนะ เป็นประมาณนี้ลองดูซิว่า 60% ตรงไหมถ้า 60% ขึ้นไปตรงนะคะไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่านั้นมัน 50% มันครึ่งๆกลางๆนะคะจะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันต่อนะคะขออนุญาตโปรโมทตรงนี้แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยววันที่ 28 กรกฎาคม 2025 นะคะเราจะมีการจุดเทียนเจ้าเงาะนะคะเทียนเจ้าเงาะเรียกทรัพย์พุทธคุณนะคะเสริมเสน่ห์เมตตาช่วยค้ำดวงชะตาดึงดูดทรัพย์และโชคลาภนะคะซึ่งเทียนตัวนี้จะเป็นพุทธคุณสายขาว 100% นะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรเทาๆดำๆของไม่ดีมาเข้าตัวเราอันนี้คือไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ 1,000,000% เลยไม่มีนะคะแต่ว่าสายพุทธคุณแบบนี้สายขาวแบบนี้ก็ต้องทำใจว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลนะไม่เหมือนเทาดำอะไรที่แบบจุดแล้วการันตีผลอะไรเงี้ยนะคะอันนี้จะขึ้นกับบุญกรรมของเราเลยนะคะเช่นคนที่ทำมาดี บุญจ่อๆรอจะเห็นผลเลยอยู่แล้วเนี่ยนะจุดปุ๊บเนี่ยมันจะไปดึงนะคะไปปลุกไปเรียกแล้วทำให้โอ้เกิด เขาเรียกว่าเกิดเป็นผลลัพธ์นะคะที่ค่อนข้างชัดเจนคือขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนาะเราไม่ได้มั่นใจว่าแล้วฉันเนี่ยทำมาถึงไหมของเก่าดีไหมหรือว่าบุญจะส่งผลเปรี้ยงป้างแค่ไหนก็คือเป็นการจุดเสริมหนุนได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะเป็นพลังงานดีๆในการเสริมหนุนได้อย่างแน่นอนนะคะใครสนใจก็หลังบ้านหลังไมค์เนาะสำหรับบ้านแดงแอปแดงนะคะกดดูใต้คลิปนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่นะคะเช่นการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับออมนะคะแอปส้มบ้านส้มผลิตภัณฑ์สายมูต่างๆหรือรายละเอียดที่เกี่ยวกับเทียนลองดูนะคะส่วนบ้านดำตอตอของเรานะคะสามารถที่จะสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ โอเคเรามาต่อกันเนาะ เอาล่ะลดสถานะธาตุลมตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ลดสถานะธาตุลมตอนนี้เลยนะเขารู้สึกยังไง Two of Swords นะคะบล็อกปิดกั้นเนาะติดต่อไม่ได้ใช่ไหม Seven of Swords นะคะ ในบางเคสเขารู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าไม่ชอบความสัมพันธ์หลบๆซ่อนๆลับๆล่อๆ Two of Cups นะคะ แต่ว่าก็คุณก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างคลิก นะรู้สึกผูกพันเคมีเข้ากันหรือรู้สึกคลิกอะนะคะ Seven of Cups นะคะก็ดูจะรู้สึกผูกพันคิดถึงอยู่นะ Knight of Cups นะคะโดดเด่นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะใต้สำรับนะคะ Eight of Wands เขารู้สึกยังไงกับคุณออมมองว่าเขาชอบการที่ได้พูดคุยนะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ที่มันจะบล็อกปิดกั้นไปแล้วความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้หรือความสัมพันธ์ที่ต้องใส่หน้ากากหรือทำอะไรลับๆล่อๆอะไรเงี้ยแต่เวลาคุยกันเขาโอเคอ่ะนะเขาชอบเวลาที่ได้คุยกับคุณนะมันคุยกันแล้วมันเหมือน มันราบรื่นนะคะคุยกันแล้วมันคลิกคุยกันแล้วเคมีมันได้นะคะหรือว่า เวลาคุยอะไรกันแล้วแล้วก็รู้สึกถึง ความผูกพันมิตรภาพดีๆกับคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆนะคะด้านความผูกพันหรือด้านมิตรภาพดีๆที่รู้สึกได้นะคะแล้วก็ ที่ได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ แล้วก็ออมมองว่าเขาน่าจะยังอยากรักษา connection นี้ไว้เนาะ นะคะเขาอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าเขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ในตอนนี้เขายังเลือกไม่ได้นะคะหรือว่ามันบล็อกปิดกั้นก็ตามนะคะ แต่ว่า ตัวเขาเองก็เหมือนกับ อยากจะรักษา connection นี้ไว้ อยากจะดีลกับคุณนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องโปรเจกต์นะคะต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นสัพเพเหระนะคะ ที่จะ รักษาคุณไว้หรือว่าสัพเพเหระที่เขาจะ มี connection กับคุณน่ะนะคะ แต่ว่าจะออกแนวเหมือนกับ เขาเจ็ดดาบอาจจะเป็นพลังงานที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ก็อยากจะทำบรรยากาศให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะแบบว่า รักษาคุณไว้เป็น connection ดีๆ โดยที่ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากนักอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงแต่ให้บรรยากาศมันราบรื่นให้บรรยากาศมันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ แสดงว่าในความรู้สึกของเขาอ่ะเขาน่าจะ นอกจากความผูกพันนอกจากความคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่คลิกนะคะ การคุยกันรู้สึกดีๆอะไรเงี้ย นอกเหนือจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเอามองว่า คุณน่าจะเป็นคนที่เขาอยากรักษาไว้ในเชิง connection นะ อยากที่จะปฏิสัมพันธ์กับคุณต่อไปนะคะ แล้วลดสถานะธาตุลมเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปค่ะ ลดสถานะธาตุลมเขาจะทำยังไงกับคุณ Eight of Cups Page of Wands มีไพ่ชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะ Justice ชาวตุล Page of Swords นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Ten of Pentacles ใต้สำรับ Devil นะคะ ชาวมังกร เขาจะทำยังไง เหมือนกับว่า เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างนะ ให้คุณน่ะ ยังไปไหนจากเขาไม่ได้นะออมรู้สึก อาจจะมีการพูดการคุย นะคะ หรือจะมีการสืบการส่องนะคะ หรือจะมีการเคลียร์ใจกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วสิ่งที่เขาจะทำมันทำไปเพื่อ ให้ยังไปไหนกันไม่ได้เนาะ นะคะ เช่นเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ นะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงก็เลยแบบ อาจจะไม่อยากให้คุณเนี่ยไปสนิทกับใคร กลัวว่าจะไม่สนิทกันแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เนาะก็เลย ก็คงจะทำหน้าที่ของเขาไปนะคะ ในส่วนที่มันจำเป็นนะคะ กรณีถ้าเกิดคุณกับเขาเนาะ มีอะไรบางอย่างที่ไปไหนจากกันไม่ได้อะนะคะ เช่นเป็นสังคมร่วมกันนะคะ เป็นเรื่องงานเรื่องเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าสิ่งที่ผูกพ่วงแพกันไว้นั้นน่ะ เขาก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ นะคะ ก็จะเห็นเขาแบบมาคุยกับคุณบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ มาเคลียร์กับคุณเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะคะ มาสอดส่องมาอะไรอยู่เหมือนกันนะ ดูทรงน่าจะยังไปไหนไม่ได้นะ แต่ถ้าพวกคุณไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยวกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรผูกพ่วงแพซึ่งกันและกันเนี่ย ออมมองว่าเขาก็น่าจะนะจากไพ่นะ แบบออกแนวตามสืบตามส่องนะออกแนวยังอยากคุยยังอยากตามสืบตามส่องนะคะ เขาจะทำยังไงกับลม เนี่ยตามสืบตามส่อง นะคะตามสืบตามส่อง ตามสืบตามส่องเพราะว่า มีไพ่ชาวมีนนะคือมันคุณยังอยู่ในหัวเขาอยู่อะนะตามสืบตามส่อง แม้ว่าจะเป็นอะไรกันไม่ได้แม้ว่านะคะ ไม่ฝั่งเขาหรือฝั่งคุณน่ะไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็ยังอยากรู้เรื่องคุณเนาะแบบดูตามสืบตามส่องอยู่นะ เนี่ยยังตามสืบตามส่องเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะน่าจะยังอยากประคับประคองไว้แหละนะ เพราะว่าเขายังเสียดายอยู่ยังเสียดายยังหึงยังห่วงหรือในบางเคสเขาเสพติดคุณผูกพันกับคุณด้วยเรื่อง18บวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเนาะ ลดสถานะธาตุลมแล้วแบบนี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนหน้าไหม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนหน้าไหม อยาก มีไพ่ชาวเมษ อยากไหม ก็ดูอยากนะคะ ก็ดูอยากแต่ก็ไม่ได้อยากมากขนาดนั้นคือเอามองว่าไอ้ความอยากของเขามันเกิดจากความผูกพันอะความสนิทความผูกพัน นะคะ ความสนิทความผูกพันแต่ว่า ยิ่งนานวันไปเขาก็จะเริ่มชินใช้คำนี้แล้วกันเนาะนะคะเขาก็จะเริ่มชินกับการที่พวกเราลดสถานะกันไปนะคะเขาก็จะเริ่มชินก็จะเริ่มเฉยๆหรือว่าเขาอาจจะมีอีโก้ก็ได้เนาะเป็นคนมีอีโก้ อัตตาตัวตนนะคะ ก็เลยจะแบบมีตั้งกำแพงเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือตั้งกำแพง นะแต่ก็สามารถที่จะ support ได้เช่น ให้กำลังใจกันพูดคุยกันเป็นที่ปรึกษากันอะไรเงี้ยเนาะ คุยกันเรื่องงานทำอะไรร่วมกันอะไรเงี้ย ก็ยัง support ทางอารมณ์ความรู้สึกหรือ support ทางการงานหรือหน้าที่ที่มีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการกลับมาเหมือนเดิมอะนะไม่ใช่เป็นการกลับมาเหมือนเดิมแต่เพราะว่า ยังเรียนทำงานหรืออะไรร่วมกันหรือว่ามันเป็นคนในสังคมเดียวกันหรือยังผูกพันเนี่ยแหละที่ทำให้เขา ยังรอการที่จะได้พูดคุยปรึกษาหารือกันนะคะ ก็เลยไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าเขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับธาตุลมไหมอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับธาตุลมไหม อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม มีไพ่ชาวเมถุนนะคะ อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ออมมองว่ามันไม่ใช่ไพ่ของการกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือถ้าจะกลับมาหากันต้องดีกว่าเดิมค่ะ ถ้าจะกลับมาหากันน่ะมันจะต้องข้ามเส้นคำว่าเหมือนเดิมออกไปเลยคือจะต้องดีกว่าเดิม นะ ถ้าจะกลับมามันต้องกลับมาแล้วดีกว่าเดิมแต่ถ้ามันไม่ดีกว่าเดิมเนี่ยมันก็อาจจะแบบ ไม่ work นะคะดีกว่าเดิมด้านไหนได้บ้าง เรื่องนิสัยใจคอสมมตินะนิสัยใจคอหรือว่าเรื่องของ ความรักความรู้สึกมันก็ต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นคำว่าต้องกลับมาแล้วต้องดีกว่าเดิมนะ แล้วโอกาสนะคะที่ลดสถานะธาตุลมคุณกับเขาเนี่ย จะได้กลับมาดีกว่าเดิมหรือเป็นเหมือนเดิมมีไหมคุณกับเขาจะได้กลับมา เป็นเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมกันไหม คุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมกันไหมมีไพ่ชาวสิงห์วันอาทิตย์นะคะ กลับมา ออมมองว่าน่าจะทรงๆ โอกาสกลับมา เป็นโอกาสในการกลับมาประคับประคองกันมากกว่านะคะเป็นโอกาสที่กลับมาประคับประคองกันแบบมันยังว้าเหวมันยังเหงา มันยังตามกันไปตามกันมามันยังไม่อยากปล่อยกันไปไม่อยากจะเสียกันไปนะคะ ก็แค่แบบกลับมาแล้วก็คล้ายๆเดิมทรงๆอะไรเงี้ย นะคะเป็นคำว่าคล้ายๆเดิมทรงๆกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่น่าใช่คำว่าเหมือนเดิมแหละนะคะแต่เป็นการแค่แบบประคองประคองไว้เฉยๆอ่ะ นะคะแต่ความผูกพันความสนิทอันนั้นน่ะเหมือนเดิมนะไอความผูกพันกันความสนิทกัน ความที่พวกเรา มีการปฏิสัมพันธ์กันตามหน้าที่อะไรบางอย่างตรงนั้นเหมือนเดิมได้ตรงนั้นนะคะแต่ว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะไม่ใช่คำว่าเหมือนเดิมมันจะเป็นการประคองมากกว่านะเป็นส่งการประคองประคองกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แสดงว่ามีโอกาสค่ะมีโอกาสเนาะ งั้นต้องถามว่าเมื่อไหร่นะคะเมื่อไหร่เดี๋ยวดูไพ่เวลาให้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่ชาวธาตุลมนะคะกับเขาที่ลดสถานะกันไปจะได้กลับมา หากันนะคะ กลับมาประคับประคองกันเนี่ยประมาณเมื่อไหร่ธาตุลมกับเขาคนนั้นจะได้กลับมาประคับประคองกันประมาณเมื่อไหร่ ไพ่บอกว่า โอ้เขาบอกว่าอาจจะได้กลับมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะ เมื่อคุณไม่คาดหวังอะไรแล้วอะคือออกแนวเหมือนแบบ เมื่อคุณปล่อยวางไปได้ไม่คาดหวังอะไร นะคะ มัน เอ๊ะแต่ทำไมไพ่มันขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันกลับมาประคับประคองกันแล้วเหรอ It has already happened when you were unawake นะคะ เนี่ยในบางเคสคุณกับเขากลับมาประคับประคองกันแล้วนี่ ในบางเคสเท่านั้นนะ ในบางเคสเท่านั้นคือคุณกับเขาอยู่ในระหว่างการประคับประคองอยู่แล้วนะคะ แสดงว่ามันจะได้ทรงนี้แหละที่อมบอกอะว่ามันจะแค่ทรงๆก็คือเนี่ยแหละเหมือนทุกวันนี้ที่คุณกับเขากลับมาประคับประคองกันอะในบางเคสจะ เป็นไพ่ใบนี้ก็คือ คุณกลับไม่ทันได้รู้ตัวคุณกลับมาประคับประคองกันอยู่แล้วนะคะ ก็ทรงเนี้ย feel เนี้ยทรงๆแบบนี้นะคะ ใต้สำรับว่าไงแต่อีกนัยยะอีกเคสหนึ่งบอกว่าอีก15เดือนนะคะ อีกปีกว่าหลังจากนี้นะคะ อีกเคสหนึ่งที่ไม่ได้ประคับประคองกันในตอนนี้นะคะ ก็อาจจะนะคะอาจจะอีกปีกว่านะคะ อีกปีกว่าหลังจากนี้ อ่ะดูไพ่นางฟ้าบ้างสิ อยากมีอะไรอยากแนะนำ ลดสถานะธาตุลมนะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากแนะนำคุณหรือเปล่า ลดสถานะธาตุลม นางฟ้ามีอะไรอยากแนะนำ helpful people นะคะ บางทีความสัมพันธ์นี้คนมันยุ่งเยอะแยะเกินไปหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้จำเป็นจะต้องมีคนอื่นๆเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ลองพิจารณาดูได้เราพิจารณาดูใหม่ได้ค่ะว่า เป็นความสัมพันธ์ที่คนยุ่งเยอะแยะเกินไปหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้จำเป็นต้องมีคนช่วย นะคะ คุณไม่สามารถทำได้คนเดียวอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะ แสดงว่าสุขภาพของชาวธาตุลมมีผลกับความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าลองทบทวนดูนะคะ ถ้าสุขภาพของคุณไม่ดีจำเป็นเหลือเกินที่คุณจะต้องดูแลตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปคิดหาคนมาช่วยนะคะ ลองดูซิว่าเราจะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะมันมีผลกับความสัมพันธ์หรือเปล่าเนาะ นะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้สันติวิธีด้วยนะชาวธาตุลมนะ ไม่สามารถ หักด้ามพลาด้วยเข่าไม่สามารถใช้วิธีรุนแรงได้ต้องสันติวิธีนะ โนนะคะ ใต้สำรับ โอกาสใหม่ๆ โอเค คือชาวธาตุลมในบางเคสเนี่ย บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันประนีประนอมไม่ได้หรือเปล่า มันไม่สามารถประนีประนอมได้ แต่ว่าลองทบทวนดูซิ นะคะ บางทีถ้าเกิดคุณมีสุขภาพจิตกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง บางทีคุณอาจจะปิ๊งไอเดียหรือว่ารู้ว่า เอ้ย เราต้องดีลกับความสัมพันธ์นี้ยังไงให้แบบมันสันติที่สุด สันติวิธีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ดีๆ ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เป็นโอกาส ที่จะได้มา เขาเรียกว่ามาประคับประคองกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนชาวธาตุลมบางคนที่ไม่เอาจริงๆคือแบบ คือไม่ต้องการที่จะประนีประนอมสันติอะไรกับคนคนนี้ทั้งนั้นอะไรเงี้ย ก็ลอง คุณก็ดูแลตัวเองไปนะคะคือดูแลสุขภาพจิตกายใจของตัวคุณไปแล้วก็ รอโอกาสใหม่ๆแล้วกันอะไรเงี้ยนะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโอกาสใหม่ๆกับคนใหม่ๆหรือว่าจะเป็นโอกาสใหม่กับคนเนี้ย คุณต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะสุขภาพจิตกายใจสำคัญมากๆเลยนะ เอาล่ะดูข้อความจากเขากันนะ ลดสถานะธาตุลมเขามีอะไรอยากบอกคุณบ้าง เขาบอกเขาต้องการความรักที่บริสุทธิ์ปราศจากเงื่อนไขอ่ะอยากได้รักไร้เงื่อนไขจากชาวธาตุลมนะคะ แล้วเขาก็กำลังรอ การสำนึกผิดจากคุณรอคำขอโทษก็ได้นะรอคำขอโทษจากคุณรอดูว่าคุณจะสำนึกผิดอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ เขาอยากให้คุณน่ะใจเย็นกับเขาหน่อยอยากให้คุณแบบ คุยกับเขาดีๆนะคะ เนี่ยอยากให้คุณคุยกับเขาดีๆอยากให้คุณสุภาพกับเขา เขาบอกว่า เขาอะคอยระลึกนึกถึงช่วงเวลาดีๆกับคุณด้วยนะคะออกแนวแบบโอ้ความทรงจำดีๆยังคิดถึงยังออกจากหัวไม่ได้นะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาต้องการความน่าหลงใหลน่าตื่นเต้นมากกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี่ย มันหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงนะคะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มัน ไม่ตื่นเต้นมันไม่น่าเร้าใจคือเขาก็อยากได้นะคะบางทีไอ้คำว่าดีกว่านี้ที่ตั้งแต่ตอนอมดูไพ่ยิปซีแปลว่าถ้าจะกลับมาหากันต้องดีกว่าเดิมอะ ในบางเคสอาจจะเป็นเรื่อง การสื่อสารของชาวธาตุลมนะคะพฤติกรรมการพูดการจาที่อ่อนหวานสงบ อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบเอ้ยน่าตื่นเต้นเร้าใจสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใต้สำรับนะคะเขาขี้อายเขาอยากบอกคุณว่าเขาขี้อายนะจ๊ะ อ่ะขอข้อความเพิ่มต่อก่อนนะ ลดสถานะธาตุลมเขามีอะไรอยากบอกคุณอีก เขาอยากบอกคุณอีกว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เขาจะต้องเยียวยาตัวเองนะคะ เพราะว่ามันบล็อกปิดกั้นปิดใจเพราะว่า ด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยความจำเป็นมันทำให้เขาต้องเยียวยาตัวเองนะคะ บางครั้งเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดถึงคุณด้วยนะ เขาสัมผัสได้ว่าคุณจะทิ้งเขาไปนะคะจากพฤติกรรมจากการพูดการจาของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาบอกว่าเราน่าจะได้กลับมาหากันอีกนะเพราะว่าฉันยังมีความทรงจำดีๆกับเธอเยอะแยะไปหมดเลยฉันเชื่อว่าเราน่าจะได้กลับมาหากันอีกนะคะ เราเขาบอกว่าเราต่างก็รู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ด้วยฐานะทางสังคมหรือเปล่านะคะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเปล่านะคะ แต่เขาบอกว่าคุณนะเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกๆคนเลยนะ สนิทตีซี้กับเขาได้เยอะที่สุด เขาบอกว่าเป็นความผิดของเขาเองอะแต่เขาโทษคุณค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนขี้อายเขาเป็นคนแบบหน้าบางหน่อย ผิด แต่ว่าก็ไม่อยากจะยืดอกรับขนาดนั้นนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากเห็นคุณน่ะแบบสำนึกผิดก่อน ขอโทษเขาก่อนแบบนี้ก็ได้ไงนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจจุดเทียนนะคะ เจ้าเงาะเรียกทรัพย์เสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดทรัพย์นะคะ ก็มาเลยนะคะ เทียนเดี๋ยวจะจุด 28 กรกฎาคม 2025 นี้แล้วนะคะ ก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาเนาะสำหรับเทียนเจ้าเงาะเรียกทรัพย์นะคะใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดสำหรับบ้านแดงแอปแดงนะคะ บ้านดำต่อก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์เนาะออมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตาม ที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย